มาครับคนนี้ยังไม่จบนะโอ้โหเพียร์สมอร์แกนครับชื่อว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยทีมชาติฝรั่งเศสครับจงใจโดนวางยานะครับและยังบอกว่าโรนัลโดเนี่ยก็คือ GOAT เหมือนเดิมนะครับไม่ใช่เมสซี่ พิธีกรชื่อดังคนนี้ครับได้แสดงทัศนคติระหว่างพักครึ่งแรกครับของนัดชิงฟุตบอลโลกเมื่อคืนนี้และบอกว่าทีมชาติฝรั่งเศสเนี่ยโดนวางยาพิษนะครับโดยจงใจเลยหลังจบเกมเขาได้แสดงความยินดีกับราชาเมสซี่แต่ก็ยังยืนยันว่าโรนัลโดคือนักเตะที่ดีที่สุดของตลอดกาลนะครับก่อนที่เกมนี้มันจะเริ่มขึ้นนะครับเพียร์สมอร์แกนซึ่งเป็นแฟนตัวยงของคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยใช้โซเชียลส่วนตัวแสดงทัศนคติก่อนเกมนะบอกว่าฝรั่งเศสจะชนะอาร์เจนตินา3-1และคว้าแชมป์โลกไปครองเอ็มบัปเป้จะยิง2ลูกกริสมันจะเป็น Man of the Match ส่วนเมสซี่เนี่ยจะร้องไห้นะครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นของเพียร์สมอร์แกน เหล่าแฟนคลับของเมสซี่ครับยิ่งมั่นใจมากเท่าไหร่เนี่ยผมก็ยิ่งมั่นใจมากเหมือนกันว่าเมสซี่เนี่ยจะแพ้ในเกมนี้อันนี้ก็คือความคิดเห็นของเพียร์สมอร์แกนนะครับ และเมื่อคืนนี้พอจบ 45 นาทีแรกก็ฝรั่งเศสตามหลังอาร์เจนอยู่ 2-0 เพียร์สมอร์แกนเนี่ยได้พูดบอกว่ามันไม่ใช่ไวรัสแต่มันชัดเจนว่าทีมชาติฝรั่งเศสจงใจได้รับพิษหรือว่าโดนวางยาแต่พอเกมจบครับอาร์เจนชนะเนี่ยเหมือนว่าเพียร์สมอร์แกนครับจะเปลี่ยนความคิดเห็นพร้อมแสดงความยินดีให้กับเมสซี่ซะงั้นนะครับเขาบอกว่า เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ดราม่าสุดๆอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกด้วยการดวลจุดโทษขอแสดงความยินดีกับเลโอเนลเมสซี่และทีมของเขาด้วย ขอแสดงความเสียใจกับฝรั่งเศสที่ทุ่มเททุกอย่างแล้วโดยเฉพาะเอ็มบัปเป้ผู้ยอดเยี่ยมจะบอกว่านัดชิงบอลโลกที่ดีที่สุดในฟุตบอลโลกครั้งที่ดีที่สุดน่าตื่นเต้นสุดๆและเป็นการแสดงให้เห็นว่าฟุตบอลเนี่ยสวยงามแค่ไหน ยังไงก็ตามตอนนี้ผมจะกลับไปสนใจเรื่องฟุตบอลที่สำคัญกว่าอาร์เซนอลนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่5คะแนน นอกจากนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเพียร์สมอร์แกนครับยังคงยืนยันคำเดิมนะว่าโรนัลโดเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เขาพูดว่า ใช่เลยผมเห็นด้วยว่าการถกเถียงจะได้ข้อสรุปสักทีคริสเตียโนโรนัลโดคือวงเล็บอีโมจิรูปแพะ GOAT.